ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของอากิระนิชิโนะ ควบการทำงานกุมบังเหียน2ชุด ทั้งชุดใหญ่และชุด U23 หากเดาใจการทำงานของกุนซือชาวญี่ปุ่น เริ่มจะต้องเดินหน้าสร้างตัวเลือกให้มากขึ้น หากเดาใจการทำงานของกุนซือชาวญี่ปุ่น เริ่มจะต้องเดินหน้าสร้างตัวเลือกให้มากขึ้นสำหรับแมตช์การแข่งขันที่มากขึ้นเป็นเงาตามตัว อีกทั้งความคาดหวังในการพาทีมประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในรายการฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ที่สถานการณ์ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นัก เนื่องจากลงสนามไป 5 เกมมี 8 แต้ม จากการเสมอเวียดนาม 0-0 ในบ้าน ชนะอินโดนีเซียในการออกไปเยือน ชนะ UAE 2-1 ในบ้าน และออกไปเยือนพ่ายให้กับมาเลเซีย 1-2 และยังไปเสมอกับเวียดนามในนัดเยือน โปรแกรมที่เหลืออีก 3 เกม ทั้งการพบกับอินโดนีเซียในนัดเหย้า พบกับ UAE ในนัดเยือน และพบกับมาเลเซียในนัดเหย้าอีกครั้ง จึงเป็นหมุดหมายที่สำคัญ การเรียกผู้เล่นขึ้นมาในฟีฟ่าเดย์รอบนี้ มีปัจจัยหลายอย่างในการเลือกนอกเหนือจากผู้เล่นต่างแดน ที่ติดปัญหาเรื่องการเดินทาง โปรแกรมอุ่นเครื่องกับชาติอื่นๆไม่มี อากิระนิชิโนะจึงต้องเลือกผู้เล่นพลังหนุ่มเข้ามาทดสอบฝีเท้าแบบจริงจัง เข้ามารับรู้วิธีการของตัวเอง เพื่อกลับไปฝึกฝนหลังจากนี้ จึงเป็นการส่งถ่ายข้อมูล ที่สำคัญอากิระนิชิโนะจะเห็นผู้เล่นกลุ่มแกนหลักในชุด U23 ในอนาคตอย่างชัดเจน แล้วค่อยๆต่อยอดผู้เล่นอายุน้อยฝีเท้าดีเข้ามา ซึ่งผลดีทีมชาติชุดใหญ่ก็จะได้รับอานิสงส์การเติบโตของผู้เล่น ในปีหน้า 2564 โปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยชุดใหญ่ จะอัดกระจุกชุกตัวมากมาย หากว่าสถานการณ์ทุกอย่างพัฒนาทิศทางไปในแนวทางที่ดีขึ้น ผู้เล่นชุดใหญ่ของทีมชาติไทยและชุด U23 จะคาบเกี่ยวกันประมาณว่าจะกลายเป็นทีมชาติชุด A และชุด B ในใจของนิชิโนะทุกคนจะเกิดการแข่งขันเพื่อวิ่งเข้าหาทีมชาติชุดใหญ่ โดยเพดานกลุ่มอายุเกินก็ต้องรักษาสภาพฝีเท้าของตัวเอง ไม่ให้เกิดการแซงเข้ามาของรุ่นน้อง นี่คือการแข่งขันทางอ้อม อีกทั้งโปรแกรมที่อัดแน่นในปีหน้าจะทำให้นักเตะทีมชาติไทย ถูกกำหนดเปลี่ยนแปลงคุณภาพที่จะเน้นในแต่ละรายการ ซึ่งโปรแกรมเหล่านี้ต้องรอ AFC เคาะอย่างเป็นทางการอีกครั้ง สื่อดังของญี่ปุ่น Soccer King ได้พูดถึงวงการฟุตบอลไทยในช่วง 10 ปีหลัง มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก เร็วกว่าที่คิด หลังจากสมาคมฟุตบอลไทยได้มีการเซ็น MOU กับทางสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่น รวมถึงทีมชาติไทย ยังได้อากิระนิชิโนะเข้ามาเป็นกุนซือใหญ่นำทัพ สื่อญี่ปุ่นได้ยกการวางรากฐานของวงการลูกหนังไทยในปัจจุบัน ที่กำลังจะเริ่มวางรากฐาน อาจจะมาจากแนวคิด 1 ทีม 1 จังหวัด แต่พอ 10 ปีที่ผ่านมาจาก 1 ทีม 1 จังหวัด กลายเป็นว่ามีระบบธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องทำทีมด้วย ทีมในรูปแบบที่มีเจ้าของ1คน สามารถสร้างทีมให้เป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยในตลอด 10 ปีที่ผ่านมา อย่างสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อีกหนึ่งแนวทาง มีบริษัทองค์กรที่เข้ามาสร้างทีมสโมสรฟุตบอลเพื่อสร้างนักฟุตบอล โดยสื่อญี่ปุ่นมองว่าการที่ฟุตบอลไทยมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมากขนาดนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมีบุคลากรจากญี่ปุ่นเข้ามาทำฟุตบอลไทยมากขึ้น แนวคิดส่วนใหญ่ที่ญี่ปุ่นคือเชื่อมั่นในบรรดาผู้เล่นดาวรุ่ง พยายามผลักดันผู้เล่นดาวรุ่งใหม่ๆขึ้นมาบนเวทีใหญ่เสมอ ส่งผลต่อความแข็งแกร่งทั้งในสโมสรและทีมชาติ แต่ในอดีตของทีมชาติไทยใช้ผู้เล่นชุดไหนก็มักจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมตลอด พอถึงเวลาจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงก็ค่อยมาค้นหาผู้เล่นใหม่ ซึ่งต่างจากของญี่ปุ่นที่มีแนวทางมาอย่างยาวนาน ที่จะพยายามค้นหาดาวรุ่งขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อเข้ามาเสริมสร้างความแข็งแกร่ง และที่สำคัญมีศักยภาพที่สามารถทดแทนกันได้ ซึ่งแนวความคิดนี้กำลังเกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลไทย โดยสื่อญี่ปุ่นมองว่าที่ประเทศไทยในตอนนี้มีสโมสรเกินกว่าจังหวัดที่เขามีคือ 77 จังหวัด แต่มีสโมสร100 กว่าสโมสร ซึ่งหมายความว่าเมื่อมีสโมสรเยอะก็จะมีผู้เล่นในระดับเยาวชนเยอะตามไปด้วย โดยแนวคิด100 ปีจากเจลีกถูกส่งมายังประเทศไทยเร็วกว่าที่คิดไว้ คือแนวคิดในการผลักดันผู้เล่นเยาวชนมากยิ่งขึ้น ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากการที่โค้ชญี่ปุ่นเข้ามาทำทีมในวงการลูกหนังไทยมากขึ้น รวมถึงนักเตะญี่ปุ่นที่เข้ามาค้าแข้งด้วย แสดงถึงความเป็นมืออาชีพ อย่างเช่นการประกาศรายชื่อ 28 ผู้เล่นของอากิระนิชิโนะในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคม ซึ่งมีผู้เล่นหน้าใหม่มากถึง 13 คน ล้วนแล้วแต่เป็นผู้เล่นอายุน้อยส่วนใหญ่กันทั้งนั้น ทำให้ญี่ปุ่นกำลังจับตาการพัฒนาของฟุตบอลไทยเป็นอย่างมาก ในอนาคตไม่แน่อาจจะยกระดับขึ้นมาเทียบเคียงกับพวกเขาก็เป็นได้ สื่อนอกตัดเกรดกองกลางทีมชาติไทย เบนจามินเจมส์เดวิส เกมล่าสุดที่ประเทศอังกฤษ เบนจามินเดวิส มิดฟิลด์ทักษะเชิงสูงทีมชาติไทย ถูกส่งลงสนามอย่างต่อเนื่อง ในศึก EFL Trophy รอบแบ่งกลุ่ม เกมที่ออกไปเยือนปีเตอร์บโร เกมดังกล่าว เบนจามินเดวิสลงประจำการในตำแหน่งแดนกลางทางฝั่งขวา 90 นาทีเต็ม มีส่วนสำคัญในการคุมจังหวะเกมเปลี่ยนจากรับเป็นรุก โดยฟูแล่มออกไปพ่ายต่อปีเตอร์บโร 2-4 ทางสื่อได้ให้คะแนนกับเจ้าตัวแนวรุกทีมชาติไทยในเกมนี้ที่ 6.8 คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนที่สูงมากที่สุดในบรรดาแผงกองกลางของทีมทั้งหมด สำหรับเบนจามินเจมส์เดวิสเป็นกำลังหลักให้กับทีมฟูแล่มชุด U23 เพิ่งจะได้รับสัญญาใหม่จากฟูแล่ม และเขาตั้งเป้าจะขึ้นชุดใหญ่ในอีก 2 ปีข้างหน้า เงียนกวงไฮปฏิเสธเจลีกรอที่จะลุยยุโรป ซ็อกเกอร์คิงสื่อชื่อดังของญี่ปุ่นรายงาน ฮานอย FC บอกปัดปฏิเสธให้เหงียนกวงไฮซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งทีมชาติเวียดนามย้ายไปร่วมทีมเจลีกที่ญี่ปุ่น เพราะไม่จำเป็นต้องเดินตามรอยชนาธิปที่ประสบความสำเร็จกับคอนซาโดเรซัปโปโรหรืออย่างธีราทรที่คว้าแชมป์กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส โดยมองว่าเหงียนกวงไฮเหมาะที่จะไปเล่นในลีกที่มีระดับสูงกว่าเอเชียอย่างในยุโรปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ ทั้งก่อนหน้าปาร์คฮังซอกุนซือใหญ่ทีมชาติเวียดนามเคยบอกเอาไว้ว่า หากเหงียนกวงไฮย้ายไปเจลีกก็คงประสบความสำเร็จเหมือนกับชนาธิปแน่นอน แต่เหงียนกวงไฮเหมาะที่จะไปเล่นที่ลาลิก้าสเปนมากกว่า เบนนี่ เอเย่นฝั่งยุโรปของ FPS Management and Consulting ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านเพจ FPS เผยเหตุผลที่เอลเช่ปิดดิวชนาธิปสงกสินแนวรุกทีมชาติไทยจากสโมสรคอนซาโดเล่ไม่ทันวันที่ 5 ตุลาคม 1. จะไม่ซื้อผู้เล่นโดยไม่ได้ดูฟอร์มการเล่นจากขอบสนาม ทีมจากยุโรปจะไม่ซื้อผู้เล่นโดยการดูฟอร์มจากคลิปวิดีโอหรือดูจากชื่อเสียง แต่พวกเขามีงบประมาณที่จะส่งแมวมองมานั่งดูฟอร์มที่ขอบสนามก่อนจะปิดดีล แต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลให้แมวมองไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าญี่ปุ่นได้โดยง่าย จึงทำให้ปิดดีลชนาธิปไม่ทันในวันที่ 5 ตุลาที่ผ่านมา 2. ขึ้นอยู่กับคอนซาโดเรซัปโปโล 100% เอเย่นไม่สามารถกำหนดได้ เบนนี่ระบุว่าเอเย่นได้มีการพูดคุยกับคอนซาโดเรซัปโปโลเกี่ยวกับดีลของชนาธิปอยู่เป็นระยะ โดยทางสโมสรต้นสังกัดไม่ยอมให้ชนาธิปย้ายไปยุโรปด้วยสัญญายืมตัว หากจะไปต้องเป็นสัญญาซื้อขาดเท่านั้น และชนาธิปมีค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งใน FPS อยู่ในขณะนี้อีกด้วย 3. กล้ามเนื้อฉีกส่งผลย้ายทีม 5 ตุลาคม เบนนี่ระบุว่าทีมในยุโรปจะไม่มีทางเซ็นสัญญากับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บอย่างแน่นอน ต้องมีสภาพร่างกายที่ฟิตเต็ม 100% เท่านั้น โดยเบนนี่ได้ทิ้งท้ายด้วยว่าเจลีกจบเดือนธันวาคม จะเร่งดำเนินการปิดดีลของชนาธิปสู่ลาลิก้าสเปนกับเอลเช่ในทันที อินโดนีเซียได้แข่งลูกครึ่งดัชเตรียมประเดิมเจอไทย สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียได้ประกาศผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ มาร์ค คล็อก ดาวเตะลูกครึ่งดัชอินโดนีเซีย เป็นผู้เล่นสัญชาติอินโดนีเซียโดยสมบูรณ์ ชินแตยังอดีตทีมชาติเกาหลีใต้ ประกาศเรียกมาร์ค คล็อก ดาวเตะกองกลางตัวรับลูกครึ่งดัชอินโดนีเซีย เข้าสู่แคมป์ทีมชาติอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อย และจะเป็นแข้งทีเด็ดที่จะใช้รับมือกับทีมชาติไทย ในนัดต่อไปที่จะต้องพบกันในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G